วันนี้มาอัลตราซาวด์แบบอย่างละเอียด พอเริ่มท้องแบบหลังสี่เดือนมาแล้วหมอจะให้เก็บฉี่เราทุกรอบเลย ลูกดิฉันเป็นคนแบบนี้ รู้สึกว่ามันมีความตึงและมีความหน่วงมากขึ้น เริ่มไม่สบายขึ้นแบบ
รู้สึกว่า เริ่มไม่
เริ่มรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นใช่ใช่ค่ะ
ขยับ
เรื่องของแบบเลือดจางนะคะ ซึ่งแม้แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีประวัติเกี่ยวกับเลือดจางเลย แต่คุณหมอบอกว่าค่ามันค่อนข้างต่ำนะคะ
วิ่งคุณแม่ครับ ตื่นได้แล้วครับวันนี้เรามีนัดพบคุณหมอนะครับ
กี่โมงแล้วอ่ะ
เก้าโมงกว่าแล้ว
อ๋อต้องสระผมอ๋อ โอ๊ย ลุกไม่ขึ้น
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
ช่วงนี้มันลุกยาก มันต้องมีท่ารัวท่าท้องยังไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะมันนอนแล้วมันลุกไม่ขึ้น
ให้เป็นท้อง
มันต้องกิ้งไปกิ้งมา เขาบอกว่าคนท้องให้ลุกแบบดันตัวขึ้น เออ โอเคเดี๋ยวเราต้องไป สระผม เพราะว่าดูสภาพแล้วไม่ได้ อายลูก อายหมอ โอเคไป เราก็กำลังจะถึงโรงพยาบาลแล้ว นัดคุณหมอไว้นะคะ สิบเอ็ดโมง นี่ก็คือตรงเวลามากค่ะกำลังจะเดี่ยวเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามาตรวจเขาเนี่ยเห็นอะไรบ้างค่ะ เวลามาพอเริ่มท้องแบบหลังสี่เดือนมาแล้วหมอจะให้เก็บฉี่เราทุกรอบเลย เพื่อที่เขาจะดูว่าในฉี่ของเรามีน้ำตาลอะไรหรือเปล่า เพื่อดูพวกเบาหวานอะไรเงี้ย คือเราจะต้องเก็บทุกอาทิตย์เลย มันจะเริ่มเก็บตั้งแต่ประมาณสี่เดือนอะท้องสี่เดือนเป็นต้นไป เพราะว่าตอนแรกที่เรามายังไม่ต้องเก็บ ตอนนี้ขอตัวไปชิงช่องเซนนี่ก่อนนะคะ ท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คือปกติเราจะมีคุณหมอคนเดียวที่มาซาวให้เราแต่วันนี้มีคุณหมอสองคน คือคนแรกเป็นคนที่เหมือนแบบว่า specialize ทางด้านการอัลตราซาวด์เด็ก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนัดคุณหมอของเราอีกคนต่อไปนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เราท้องมากี่นานแล้วเท่าไหร่แล้วอะ
สิบเจ็ดสัปดาห์
สิบแปดแล้ว
สิบแปดเข้าสัปดาห์ที่สิบแปด
นอนสิบแปดสัปดาห์แล้วสิบแปดสัปดาห์เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่ห้าสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบ
อีกสองสัปดาห์ก็จะครบห้าเดือนแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เร็วมากๆ แล้วเราเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองท้อง หลังจากห้าเดือนผ่านไปแบบฉันคือคนท้องเลย นี่คือพุงคุณแม่ เข้ามาดูพุงใกล้ๆ เหมือนกินอิ่มบุฟเฟ่
อืม
อ๋อหัว ข้างบนคือหัวสมองนาง
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่นางปิดหน้าอยู่ปะเอาเลย
ใช่ใช่ใช่เอามือปิดหน้าอยู่
แหน่ไม่ให้ดูหน้าด้วย
ขี้อายอะ
แต่ดิ้นทั้งวันเลยค่ะ
อืม
ที่เป็นสายพัดพาดนั่นคือ
ใส่เสื้อดือ
อืม
ใช่ สี่
ตัวใหญ่มันเริ่มแล้วตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
อืมใหญ่ฮะใหญ่ใหญ่
อันนี้คือขนาดตามเกณฑ์โอเค
ตามเกณฑ์ครับสองร้อยสามสิบแปดกรัม อยู่ในเกณฑ์ปกติ
โอเคค่ะ
น้อง
ขอบคุณค่ะมีนตึงๆหน่วง
อ่าโอเค
ตอนนี้จะรู้สึกดิ้นแล้วนะไม่ใช่
หน่วงนะคะ ดิ้นแล้วดิ้นแล้วค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความตึงและมีความหน่วงมากขึ้นเหมือนแบบเขาขยายหรือ
ใช่ไหม อืม ใช่ใช่ใช่ท้องเราจะรู้สึกว่า
อะไรสักอย่างเริ่มไม่สบายขึ้นแบบเริ่มรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นใช่ใช่ค่ะ
เริ่มไม่ <laughs> ขยับ ตอนนี้ใจมันยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพอเจ็ดแปดเดือนแล้วจะเริ่มจะเริ่มรู้สึกแล้วมันมันเริ่มหลังเนี่ย
ค่ะ อืม
สรีระมันจะเริ่มแล้วมันจะปวดก้นกบ
อือฮึ ค่ะวันนี้มาอัลตราซาวด์แบบอย่างละเอียดวันนี้ได้รูปมาเยอะมากซึ่งคุณหมอคนเมื่อกี้เขาก็จบมาเฉพาะอัลตราซาวด์โดยเฉพาะวันนี้เหมือนมาอัลตราซาวด์ว่าอวัยวะลูกในแต่ละส่วนเป็นยังไง
บ้างแบบสมองเอยตับเอยไตเอยหัวใจเอย
แล้วก็เพศด้วยเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะด้วยความชัวร์แล้วนะคะวันนี้แล้วก็วันนี้เห็นหน้าน้องด้วยคือลูกดิฉันเป็นคนแบบนี้ปิดหน้าตัวเองเอามือมา เป็นเด็กขี้อายเหมือนพ่อนางนะคะส่วนระหว่างที่ซาวไปเนี่ยหมอบอกโอ๊ยตายแล้วนะครับลูกนี่ดิ้นไม่หยุดเลยนะครับสงสัยจะเหมือนแม่เพราะว่าแม่เนี่ยคือทั้งวันไม่เคยหยุดทำอะไรเลยนางดิ้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กหมอแบบซาวไปซาวไปนะก็ดิ้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะไรของนางก็ไม่รู้นะคะก็คือสบายใจไปเปาะหนึ่งเพราะว่าวันนี้เป็นการอัลตราซาวด์ที่ละเอียดใน week ที่สิบแปดมันก็จะรู้แล้วว่าเออลูกเราปกติโอเคผ่านทุกอย่างอะไรเงี้ยอวัยวะทุกอย่างมาครบหัวใจครบสมองครบตับไตทุกอย่างอะไรเงี้ยหมอบอกว่าตามเกณฑ์ดีค่ะทุกอย่างตามเกณฑ์เป๊ะๆเย้ทุกคนนี้นะคะคืออาหารของเราเรามาทาน เค เอฟ ซี ตอนนี้อยู่ที่เดอะพาร์คนะคะอยู่ข้างๆโรงพยาบาลเลยตอนแรกอ่ะจะไปหาอะไรกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เดินมาตรงนี้แล้วก็ เค เอฟ ซี นี่แหละดูแบบว่าใช่ที่สุดเซตนี้นะคะราคาแค่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทคือคุ้มโคตรๆไว้ช่วงนี้เราประหยัดกันอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ลูกก็อยากกินไก่ทอดกินโคสลอกินมันบดต่างๆนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะกินกี่ชิ้นตอนนี้คือแม่หิวมากเพราะว่าตั้งแต่เช้ากินมาแค่โยเกิร์ตกับนมเออขอกินก่อนนะวันนี้เรามีไก่ประมาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกชิ้นนะคะส่วนที่คุณแม่ชอบกินมากคือไม่ชอบกินน่องกับปีกทุกคนส่วนพ่อนะคะให้เขากินอกไปเพราะว่ามันแห้งนะคะคนท้องต้องกินอะไรที่แสนอร่อยนะคะนี่โอ้ยใหญ่มากและเรามีวิธีการกินที่จู่ๆก็เกิดว่าชอบขึ้นมาก็คือว่าเราเนี่ยจะเอาไก่ลงไปจิ้มกับมันบดใหญ่ซึ่งเราสั่งมาแบบใหญ่มากแต่ก่อนก่อนท้องไม่เคยชอบกินมันบดเลยเว้ยสามีอะบอกว่าให้กินแล้วก็จิ้มไก่ลงไปใช่ไหมอย่างนี้ใช่ป่ะเธอแล้วเราก็ควักขึ้นมาเลยเว้ย โอ๊ยแต่มันบดร้อนมาก อืมปกติเวลากิน เค เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อจะเป็นคนหั่นให้กินตลอดอ่ะพ่อหั่นให้กินหน่อยแม่ขอตรงแบบกรอบๆมีหนังเนื้อฉ่ำๆนี่จ้ะหน้าที่คุณพ่อเตรียมไว้นะเพราะว่าต่อไปเธอต้องทำให้ลูกเธอต้องเป็นคนหั่นให้ลูกเพราะฉันหั่นไม่เก่งหรอกเธอหั่นเลยตอนนี้ก็บริการเมียไปก่อนนะคะ แกอันนี้คือวิธีการกินที่ฉันบอก โดยเฉพาะตรงเนี้ยจะอร่อยมากเป็นพิเศษก็คือหนังแน่ หนังใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเราลงมาจิ้มมันอย่างนี้เลย โอ้โห ฟินสระฟินสระฟินฟินฟินทาร์ตไข่หนึ่งอันสำหรับคุณแม่ ท้องอาหารคาวอิ่มมาก ท้องอาหารหวานยังมีที่อยู่ประมาณอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถกินได้อีกหนึ่งอัน อร่อยไหมคุณลูก ฟิน โอเคค่ะทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะคะ ดูรูปลูกเรา นี่ ขอมาอัปเดตสั้นๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปในวันนี้ก็คือวันนี้เนี่ยพอไปหาคุณหมอมาเสร็จใช่ไหมคะ ก็ได้เรื่องผลตรวจเลือดของเรากลับมา ซึ่งเอ่อคราวที่แล้วคุณหมอเขาก็จะตรวจพวกแบบว่าอากรุ๊ปเลือดเรื่องแบบว่า
โรคเอ่อติดต่อต่างๆอะไรเงี้ยที่เราเป็นอย่างหนึ่งที่มีมีมาที่คุณหมอบอกมาก็คือว่า
เรื่องของแบบเลือดจางนะคะ ซึ่งแม้แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีประวัติเกี่ยวกับเลือดจางเลย แต่คุณหมอบอกว่าค่ามันค่อนข้างต่ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะให้ธาตุเหล็กมาเพิ่ม แล้วเหมือนเราก็ต้องดูแลอาหารในเรื่องนี้เพิ่มเข้ามาด้วย แต่ก็เขาให้ยาที่เป็นธาตุเหล็กมาใช่ไหมคราวที่แล้วแมททานไปแล้วเป็นโอบิมินใช่ปะแต่ทานโอบิมินไปเสร็จปุ๊บแล้วคือเวียนหัวจะอ้วกเลยทันทีทีเนี้ยหมอก็เลยเปลี่ยนตัวยามาให้เป็น เอฟ บี ซี Tab แทนนะคะ ก็ลุ้นกันว่ากินแล้วจะอ้วกไหม เพราะว่าคราวที่แล้วพอกินเข้าไปนะมันแบบมันวิงเวียนมาก แต่สุดท้ายเราก็ต้องกินเพราะว่าคือผลเลือดมันออกมาแบบว่าธาตุเหล็กเราคงจะต่ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องเสริมเข้าไปแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ ก็เป็นช็อคแคปก็คือเป็นแคลเซียมนั่นเอง อันนี้เป็น สอง ตัวหลักๆนะคะ ที่เราต้องกินในตอนนี้ในช่วงระยะเวลาประมาณตอนนี้เราเท่าไหร่ สิบแปด วีคกว่าๆนะคะ ก็นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้ consult กับคุณหมออีกคนแมทก็ถามเรื่องการออกกำลังกายเนาะหมอบอกว่าจริงๆแล้วคนท้องอะค่ะ เราออกแบบพอดีพอดีวันละแค่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ สิ่งที่เขาแนะนำคือการเดินในน้ำนะคะ แล้วก็เล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะหมอบอกว่าการที่ถ้าเราหักโหมการออกกำลังกายเกินไปอะค่ะ คนท้องเนี่ยเราต้องแบ่งพลังงานเนี่ยให้ลูกเราด้วย ถ้าเราไปใช้พลังงานกับการออกกำลังกายเยอะ พลังงานที่จะไปสู่ลูกเรามันก็น้อยลงนะคะ ดังนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ออกแบบพอดีพอดีแบบเพื่อสุขภาพนิดหน่อยก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต routine ตรงนี้กันด้วย ก็หวังว่าเดี๋ยวแมทจะมาถ่ายอัปเดตให้เรื่อยๆแบบนี้แบบไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะ จนกว่าน้องจะออกมาเลย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย